ครับสวัสดีครับ ช่วงนี้กระแสของปู่นาคราช
ครับ
กับย่านาคราชเนี่ยกระแสมานาคาชูดวงนี่มันก็ต้องคนมีสวดมนต์ไหว้พระมีข้อวัดปฏิบัติอานุภาพยันจะมีมาก
ครับ ครับ
ก็เป็นคำขององค์พระแล้วก็สักปู่กับย่าปู่ศรีสุโธกับ แม่ย่าก็เกี่ยวกับการเกื้อกูลหนุนนำ เพราะว่านาคราชนี่เขาเกี่ยวกับด้านโภคทรัพย์ด้วย
ครับ
ความสุขสวัสดีสิริมงคลที่ทางอยู่อาศัยเคหสถาน ยันบัวเนี่ยดอกบัวเนี่ยก็เหมือนดอกไม้สวรรค์ว่าเป็นดอกไม้ชนิดเดียวที่บูชาเทพเจ้าเท่านั้นนะ
ครับ
บุคคลใดได้สักการะบูชาครอบครองไว้ที่ตัวเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วคำว่าไม่มีในไม่มาบังเกิดแล้ว
ครับ
มันพนกว่าถ้าสิ่งตรงนี้มัน 30% แต่ถ้าคุณมีภูมิหรือคุณมี ความโชคดีหรือว่ามีวาสนาเก่าเนี่ย 30% มันก็ 60% แล้วแต่ถ้ามี 60% มาอีก
ครับ
30% ตรงนี้ก็ยิ่งเพิ่ม
ครับ
ถึงตัวเองจะขนาดว่าแย่แล้วชีวิต 20% ก็ยังมีอีก 30%
ครับ
นะเพราะว่ามัน 30 ลิขิตฟ้านะ 70 ต้องฝ่าฟันยันบัวชูดวงนี่จะเกี่ยวกับพวกมหาอุปถัมภ์
ครับ
คนยิ้มให้ก็เมตตาแต่สู้คนอุปถัมภ์ไม่ได้ คนอุปถัมภ์ค้ำชูดูแล เกื้อกูลเรา เป็นยันดอกบัวเนี่ยเป็นดอกบัวสวรรค์ เขาเรียกว่าจริงๆมันยันดวงสวรรค์น่ะ
ครับ
ดอกไม้ประจำสวรรค์ก็คือดอกบัวดอกมณฑาทิพย์ แล้วก็ นาคราชนี่เขาเกี่ยวด้านพุทธศาสนาหรือคนที่มีทานศีลธรรม มีการเคารพนับถือท่านเนี่ยอานุภาพมันก็จะมากขึ้น บางรายได้ไปเขาก็โชคดี
ครับ
บางทีอุปถัมภ์แล้วยันเนี่ยมีอานุภาพเวลาแล้วเราสวดมนต์เราปฏิบัติเนี่ยยันเนี่ยจะเตือนเรา
อ๋อเตือนภัยเหรอครับ
จะบอกเลย มีการเตือนอยู่ อันนี้มันก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะเพราะจากเขาเล่าให้ฟังเขาบอกกันกล่าวเขาบอกเขาแจ้งว่า
อ่าฮะ
เกิดประสบการณ์อะไร
ครับ
ไม่มีเรื่องร้ายเลยซะดีกว่า
ครับ
ระหว่าง คงกระพันหรืออะไรเนี่ยไม่มีเรื่องร้ายเลยไม่มีปัญหาทำอะไรก็ราบรื่นระหว่างความโชคดีกับชีวิตไม่มีอุปสรรคคุณจะเลือกอะไร ใช่ไหมพิธีกรว่าไงความโชคดีกับชีวิตไม่มีอุปสรรค
ผมเอาไม่มีอุปสรรคครับ
ใช่ไม่มีอุปสรรคใช่ไหม
แบบไปที่ไหนก็คือราบรื่นทำอะไรก็
ติดต่อใช่ใช่ความเข้าใจมาก่อนพิธีกรรมมาทีหลัง
สะดวก
ส่วนใหญ่อาสักให้เนี่ยยันอาจารย์มีเยอะมาก
ครับ ครับ
เยอะมากคราวนี้ว่าจำเป็นด้วยเหรือต้องเหมือนใครตามบุคลิกตามชะตาตามวิถีนะเนื้อหนังพ่อแม่ให้มาติดตัวชั่วชีวิตนี่ถ้าเราได้ไว้แล้วเนี่ยเราก็ถึงว่าตัวเราเนี่ยตั้งปฏิฐานแล้ว
ครับ ครับ
ตั้งสัจจะและ ข้อเงื่อนไขขึ้นชื่อว่าสมการข้อเงื่อนไขถ้าคุณรักษาข้อเงื่อนไขก็จะรักษาคุณ นะการถือการยึดเนี่ยมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มา เปล่าๆมันก็ต้องมีข้อเงื่อนไขข้อแลกเปลี่ยนทุกอย่างมันมีกฎกันธรรมดา
ครับ แล้วอย่างนาคาชูดวงนี้มัน ยันเนี้ยมีเงื่อนไขอะไรไหมอาจารย์
ก็อย่างข้อห้ามไงอย่างเช่นว่าที่นี่เนี่ยสุภาพบุรุษนี่ก็ห้าม2ข้อโดยหลักๆก็คือไม่ด่าพ่อแม่ใคร
ครับ
ไม่ผรุสวาท แล้วก็ไม่ตบตีผู้หญิง
ครับ
ไม่ไปทกไปต่อยไปฟรีคิกตอมมิกใจแอนสวินเขานั่นน่ะมันไม่ควร
อ่าฮะครับ
นะส่วนผู้หญิงก็ข้อเดียวก็คือไม่ด่าพ่อแม่ใคร นอกนั้นศีลห้าเนี่ยเราชาวพุทธก็ถือตามอันควรตามวาระ ตามนั้นไป
ครับ อาชีพส่วนใหญ่ที่เหมาะกับยันชนิดนี้อะครับอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพ บริการจัดการดูแล นะจริงๆไม่ได้ทุกอาชีพนะ
ครับ
ได้ทุกอาชีพ มันไปตามอุปนิสัยของบุคคลนั้น คือเป็นของหนุนของบุคคลนั้น
เสริมดวงหนุนดวง
เสริม เช่นคนนี้ไปทางข้าราชการก็ทางราชการ
ครับ
คนนี้ไปทางค้าขายมันก็ไปทางค้าขาย คนนี้เดินทางก็เดินทาง พวก สภาวะความคิดจิตใจไปยังไงจะเป็นไปตามนั้น
เรียกได้ว่าตามอาชีพ
ตามอาชีพตามสถานะ
อย่างนี้ก็เหมาะข้าราชการก็ได้
ได้หมดทุกอาชีพ แต่ว่าจะต้องมีการมีข้อวัดข้อปฏิบัติอย่างที่บอกไปแล้ว
และ ครับ แล้วคนมันมีข้อห้ามไหมครับอาจารย์ว่าคนปีไหนหรือโฉลกไหนที่ไม่เหมาะกับยันนี้
คือยันนาคาชูดวงเนี่ย รูปแบบมันไม่ตายตัวขึ้นอยู่กับวันเดือนปีของเขา
ครับ
หรือวิธีของเขาไม่ใช่ว่าอาจารย์เรืองเนี่ยสักเนี่ยไม่ใช่ว่า ต้องไปสเต็ปไลน์ปั๊มตามนั้นนะอาจารย์ก็จะวาดตรงนั้นไปเลยของคนนั้นไปเลยของขนาดนี้ไปเลย
เหมือนก็เป็นยันเฉพาะของคน
เฉพาะของแต่ละบุคคลไป
ครับ
ความเข้าใจมาก่อนพิธีกรรมมาทีหลังว่าได้ไปแล้วอ่ะนะแคล้วคลาดปลอดภัย ต้องการอะไรเป็นหลักเพราะว่ามันอยู่กับตัวเราอะนะ
ครับแล้วก็อย่างอาจารย์ครับวัยรุ่นส่วนใหญ่ที่ว่าตอนแรกตัดสินใจผิดว่าสักยันต์นี้มาแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าชีวิต แบบสะดุดติดขัดนี่ อาจารย์มีวิธีแก้ไหม
ที่จริงเนี่ยกฎของที่เนี่ยก็จะสักให้กับคนที่มีรู้นิติภาวะตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไป วัยรุ่นจริงๆเขาทำไปด้วยความไม่รู้ เราก็ต้องบอกให้เขาแจ้งให้เขาให้รู้แต่ถ้าสมัยโบราณวัยรุ่นเนี่ยเขามักจะสักน้ำมันเพราะน้ำมันเนี่ยไม่เห็น อาจจะได้เป็นตัวว่าเอ้ยสักน้ำมันแล้วข้อถือข้อวัดข้อปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์เขาจะบอก ไอ้ส่วนที่เราประกาศจะสักหมึกเนี่ยไม่ถึงว่ารู้ชนะสาแล้วอายุ 20 ปีขึ้นไปมีภาวะมีความคิดมีสถานะที่คิดถูกต้อง แล้วส่วนวัยรุ่นเนี่ยที่ไปสักเนี่ย ส่วนใหญ่อาจารย์เนี่ยก็จะต้องดูพิจารณาว่าเขาไปสักเสียมาไหมเขาไปสักอะไรมา
ครับ ครับ
ทุกอย่างนะมันแก้ไขได้ถ้าเราจะแก้
ครับ
นะเราจะเปลี่ยนได้ถ้าเราจะเปลี่ยนถ้าใจเราเปลี่ยน ในทางที่ดี
เรื่องยันต์เรื่องอักขระมีผลกับชีวิต ไหมครับอาจารย์
เอาอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นไฝปานฝ้าบาดแผลมันก็มีผลกับวิถีตัวเองถูกไหม
ครับ
มันเป็นสัญลักษณ์สักยันต์ก็เช่นเดียวกันมันก็ต้องมีผลกับตัวเรานะไม่มากก็น้อยต้องมี พิกัดความคิดเปลี่ยนวิถีทางเดินจะเปลี่ยนหลักสัจธรรมมันเนี้ย ถ้าเราได้ไปแล้วเนาะ ไอ้อย่างวัยรุ่นเนี่ยเราต้องบอกเขาเราต้องแจ้งเขาถ้าเกิดเขาพ่อแม่เขาอนุญาตโอเคเราให้หรือเขาไปสักเสียมาเราแก้ให้มันดี
ครับ
นะแก้ในสิ่งที่เขาผิดพลาดมา แล้วเราก็บอกว่านี่นะประเพณีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์นะแล้วก็หลักของวิถี กฎหมายบ้านเมือง อยู่ยังไงเพราะต่อไปเขาก็จากเยาวชนเขาจะต้องเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต
ครับ
คนมีครูจะอยู่มีสุขนะ
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็ต้องบอกก็ต้องแจ้งว่ามันคืออะไร อาถ้าพลาดพลั้งไปเราก็แก้ไขกันได้ถ้าจะแก้ให้
ครับ
ตามสภาพแต่ละบุคคลนั้นไป
ครับแล้วก็ในยุคนี้นะครับ อาจารย์ครับมีอยู่เรื่องหนึ่งว่าเราจะอยู่ยังไงนะครับให้มันมีความสุขในยุคที่แบบมีอะไรที่ว่าวุ่นวายไปหมด
จริงๆเนี่ยมันก็มีพระกระแสราชโอวาทนะขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวคำว่าพอเพียงไงครับ ความสวยไม่มีวันสิ้นสุดแต่คำว่าพอใจสุดสวย สูงสุดสู่สามัญคุณเข้าใจวิถีสามัญคนนั้นคืออยู่จุดที่สูงสุด ทำไมเราจะรู้ได้ไงว่าพอยังไงคุณก็ต้องเห็นส่วนต่างของคุณก่อน ส่วนต่างของเราอ่ะการใช้ชีวิตการเลี้ยงชีวิตการดำเนินชีวิตอ่ะ เรายอมรับในวิถีตรงนั้นอ่ะ เพราะว่าคำว่าพอหมายถึงว่าต้องเห็นส่วนต่างของตัวเองก่อนยอมรับในสิ่งที่เรามีอยู่ ว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครหล่อสุดในโลกใบนี้ไม่มีใครสวยสุด คำว่ามั่งมีกับคำว่าร่ำรวยอย่างที่พิธีกรว่าไงมั่งมีหรือร่ำรวยเนี่ย
ครับ
มั่งมีมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
มีรายได้ไปไหนแล้วก็มีเหมือนกัน2ล้อ4ล้อเราก็ไปได้เหมือนกัน
ครับ
มีบ้านใหญ่ก็ต้องเก็บกวาดเยอะเครื่องไฟฟ้าเยอะก็ต้องเสียหายเยอะ เอาพอใช้พอมีเอาพอเป็นกำลังถ้ามันนั่นมากไปเราก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆปฏิบัติไปตามกำลังที่เรามี ไอ้ความมันจะอยู่อย่างดีมีสุขเนี่ยต้องเข้าใจวิถีพอเพียงนะถามว่ารวยเนี่ยมันมีคำถามที่ผมจะถามว่าคุณต้องมีเงินเท่าไหร่ที่ว่าคุณว่ารวยแล้ว10 ล้านนี่รวยจริงหรือเปล่า
ครับ
คนถูกหวยรางวัลที่1เห็นโทษนะก็มาทุกข์ทีหลังนั่นแหละ รวยในที่นี้ของคุณมัน ของท่านผู้ชมเนี่ยคืออะไร
ครับ
เงิน10ล้านเงิน20ล้านหรือว่าอยู่อย่างคนพอเพียงหรือ
มัน
มั่งมี
ครับ
คำว่ามั่งมีนั่นแหละคือคนที่ในความคิดของอาจารย์ก็คือคนที่รวยแล้ว
ครับ
เรามั่งมีแล้วก็มีกับเขาอาหารที่อร่อยที่สุดก็คือมื้อที่หิวที่สุด นะเราพอมีกินกันเกินไปนั่นกันเกินไปมันก็เกินพอดีคือต้องเห็นส่วนต่างในเรื่องแต่ละอย่าง นะถ้าเราใจเราไม่ชัดเจนในเรื่องของการดำรงชีวิตใช้ชีวิต เราไม่มีเราก็เท่าที่เราได้ นะเรามีเราก็ต้องรู้จัก มันเป็นสัจธรรมซึ่งก็น่าจะเข้าใจกันนะ
ครับ ซึ่งจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับคำว่าพอ
พอคนเราเนี่ยจะห้อยพระกี่องค์ก็ห้อยได้
ครับ
เราจะมีครูบากี่ท่านก็มีได้ทุกคนไม่ได้มีครูคนเดียวหรอก นะมีครูพักรักจำมันตั้งแต่เกิดแล้วล่ะแต่การที่เราจะมีไว้ในตัวเราเนี่ยมันคือภาระหรือคือสัมภาระ นะหรือ ห้อยเยอะถ้าเราไม่รู้มันก็หนักถ้าห้อยแล้วเรารู้มันก็เป็นสิ่งที่เราระลึกไว้ในใจเรา
ครับ
ใช่ไหมเราได้ไว้เนี่ยเราต้องรู้ที่มาที่ไปแล้วเราจะเอาไว้บูชาสักการะครอบครองเอาไว้ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเอาบ้านนี้ถามว่ามีพัดลม10ตัวมันก็มากเกินไปเอาแค่พอหายร้อน มีอะไรเราก็รู้ว่าแค่มี ไอ้ของที่มีมันมีคำถามเราไม่นึกถึงเล่นๆเนี่ยนะว่า1 ถึง 100มีเลข9กี่ตัวพิธีกร
ครับ
1 ถึง 100มีเลข9กี่ตัว เอาไปนั่งนึกนะคนเรานับ1
ฮะ
ถึง 100ได้ ว่ามีเลข9กี่ตัว นะอย่างเช่นคนจะนับ99 29 39 49 59 69 79 89 99ใช่ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอย่างนั้นที่จริงมันไม่ใช่ ที่จริงมันมี9 19 29 39 49 59 69 79 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99มันหายไปไหนเนี่ยทำไมตังเราจึงไม่พอใช้เรามองดีๆว่าชีวิตประจำวันอะไรที่มันเกินไปหรือเปล่า นะอย่างเช่นเราแปรงที่ฟันเนี่ย แปรงแทนที่จะบีบครึ่งหลอดแล้วนะเอานิ้วจุ่มกดเข้าไปในแปรงใส่เต็มหลอด แปรงก็หลุดหมดเฉลี่ยแล้วก็แปรงที่ฟันยาสีฟันเราก็ใช้แค่ครึ่งหลอดเท่านั้นแหละ
ครับ
เราก็ต้องรู้ไอ้ของที่หาง่ายช่วงโปรโมชั่นลดราคามันก็ตุนพอเราตุนแล้วมันก็จะฟุ่มเฟือยในการใช้ของหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อก็เอาพอใช้แต่ของที่มันจำเป็นเราก็เอา ควรไหนจะตุนคำว่าสต็อกคำว่าภาวะการเก็บภาวะการใช้ นักบริหารที่ดีคือต้องบริหารอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน บริหารอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนคำนวณความคิดก่อนไม่ว่าโลภโกรธหลงเราต้องคำนวณตัวเราได้
ครับ
ว่าทำไปแล้วจะเท่ากับเท่าไหร่ ปริญญาชีวิตกับปริญญาบัตร คนจบปริญญาบัตรไม่รู้ปริญญาชีวิตก็ไม่ได้มันคือปริญญาชีวิตของเราสูตรสำเร็จคือพื้นฐานของความผิดพลาดนั่นคือสูตรสำเร็จ
ครับ
ถ้าซื้อความรู้หมื่นแสนเราจะไม่เสียดายแต่ถ้าเสียรู้บาทหนึ่งเราก็จะไม่ยอม ทำไมอ่ะเพราะเราไม่เปิดใจรับคือกรณีศึกษาไงทุกอย่างเราซื้อ การศึกษาเดี๋ยวนี้ก็ซื้อทุกอย่างต้องซื้อ ทุกอย่างซื้อเพราะของถูกมันไม่ค่อยดีของฟรีไม่มีในโลกทุกอย่างมันมีภาวะการแลกเปลี่ยนกัน หลักสมการอยู่แล้ว คำว่าเราอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะนับถือหรือว่าเราขอได้เนี่ยเราต้องทำด้วยความพอใจไปมาหาสู่ดูแลแคร์กันเรียกขานวานไหว้วาน ให้ได้ได้ให้ นะอยากให้อยากได้เราก็ต้องรู้จักให้อยากได้เราทำจนกว่าท่านพอใจแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมใครทำให้ท่านผู้ชมพอใจ ขอท่านผู้ชมก็จะให้เราจะไปโกรธเขาไม่ได้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้แสดงว่าภาวะเครดิตไม่มีบารมีถ้าพูดตามภาษาอธิบายง่ายๆคือเครดิตนั่นแหละ ถ้าคนเราเครดิตดีบารมีก็หมายถึงว่าเป็นคนที่มีบารมีดีเป็นที่เชื่อของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นะคนทำไม่ดีบารมีมันไม่ดีเครดิตไม่ดี มันก็ไม่มีคนเชื่อ
ครับ
นะทุกคนอยากดังแต่ดังให้เพราะสนอหูทุกคนอยากรู้รู้ให้จริงให้อิงความหมายทุกคนอยากจะดูให้จริงไปทุกราย ทุกคนอยากจะได้ให้หรือยังอย่าหวังเอา
ครับ
เราให้เขาหรือยังอ่ะ จะเอาอย่างเดียวไอคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นน่ะมันเพราะอะไร ใจมันคิดชั่วใจมันหวังจะเอาอ่ะ เราให้เขาก่อนนะ เราให้เราได้ตั้งแต่ให้แล้วล่ะ นะถ้าเรา ว่าทำดีไม่ได้ดีทำคุณไม่ขึ้นเพราะคุณต้องดูว่าคุณทำกับใคร กรณีศึกษาก่อนเราจะได้รู้สูตรสำเร็จของตัวเรา นะอยากจะทำสิ่งใหญ่ๆก็อย่ามองเล็กในสิ่งที่เล็กอยากจะทำสิ่งใหญ่ๆอย่ามองข้ามสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ ขุนเขาที่ใหญ่มาอีกแต่ละก้อนการสร้างตัวเราเราก็ต้องบริหารอารมณ์ตัวเองให้ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมสักมา30กว่าปี จากปากต่อปากต่อปากต่อปากทำตรงนี้มาตรงนี้มาจากปากต่อปาก เพราะเราดังให้เพราะสนอหูสะอาดสะดวกสบายสุภาพสมราคาซื่อสัตย์สุจริตพูดชัดคิดชัดกระทำชัด เราเป็นขี้ข้าเป็นลูกน้องเขาก็ถูกครับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับท่านใช่ครับเจ้านายทะเลาะคนที่รักให้ถูกไงก็ผิดทะเลาะกับลูกค้าให้ถูกไงก็ผิดทะเลาะกับผู้ใหญ่ให้ถูกไงก็ผิดผิดตั้งแต่คุณทะเลาะเขาแล้วอะ เพราะคุณไปทะเลาะคนที่คือมีภาวะมากกว่า ถูกไหม
ครับ
อยากจะได้เราอยากจะมีก็ต้องคำนวณตัวเองคำว่าส่วนต่าง เรารู้ส่วนต่างมีเสื้อ7ตัวกางเกง7ตัวสลับใช้ก็มีเป็นร้อยชุด นะมีได้แล้วก็ค่อยมีอยากจะเป็นคนมีระดับรักษาระดับตัวเองให้ดีเราจะเป็นคนมีระดับ เพราะทุกคนรู้จักเขารู้จักเราเรารู้จักเขาปากต่อปาก
ครับ
นะลาภสักการะมันจะบังเกิดเอง
แล้วสุดท้ายนี้นะครับอาจารย์ฝากอะไรไว้กับพวกลูกศิษย์ลูกหาหน่อยครับ
ทันทีที่ท่านผู้ชมได้ฟังถึงตลอดรายการนี้ในภาวะอันนี้เนี่ย ทุกภัยร้ายทั้งหลาย สิ่งอัปยศอับโชคหรือสิ่งอุปสรรคทั้งหลายจงหมดไป แต่ว่า คาถาหรือศักดิ์สิทธิ์ก็คือทำดีย่อมได้ทำได้ดีคือการถือธรรม ทำงานกับธรรมะ ถือธรรมองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชโอวาทหรือครูบาอาจารย์ที่ท่านหวังดีคนใกล้ตัวของเราบิดามารดานั่นแหละ นะข้อคิดก็คือ ส่วนต่างเข้าใจตัวเอง อยากเข้าข้างตัวเองให้เข้าใจตัวเองธรรมชาติตัวเองก่อนเพราะทุกคนเรามันก็มีจริต มีโลภโกรธหลงโทสะ วิตกจริตศรัทธาจริตพุทธจริตมีอยู่6อย่าง นะเราต้องเข้าใจว่าสำคัญว่าควรในของที่มันไม่ควร นะสมัยนี้สำคัญว่าควรแต่มันไม่ควรทำสำคัญว่าไม่ควรดันไปทำสงสัยเลยขืนทำทำด้วยลืมสติ ทำด้วยเวทนามากและเป็นตัวต้นเหตุแห่งการกระทำอันนี้ผิดหมดแหละสาธุ
ครับขอบคุณอาจารย์เรืองมากครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับเฮงๆครับ
ับ